ไม่ได้กินดอกพวก
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
อัน ลูกฮกนะเขาก็ยั่งอยู่ดอกเนาะบัวไรเอาไปให้นะ
เอากำลังสิไปใส่
สบายดีป่ะลูก
ยุง ตัวใหญ่แท้
มันก็สิได้เข้าในเมืองพุ่นเลยมื้อนี้
กันได้ไหมข้างอีกแหละ
เขาอยู่คู่มือนะเมีย
แม่เข้าคู่มื้อเมื่อวานนี่ก็เข้าพุ่นเลย
มินนี่ตื่นเต้นบ่
เมื่อวานในแบดเบิร์ดพี่น้องเอ้ยแล้วคุณนักคนกระทาคือคล้องร้านคือเอารถใหญ่ แบดเบิร์ดจอดไว้แต่โดนโห
หากระสากแล้ววะ
หากระสากได้ ขาสากกับไข่เนี่ยจะบกแพงเศร้าบาท
เออสากไปเถอะสมุ
เอาสากกับสากไฟของเฮาเนาะเขาเอาเก็บหาหมอซื่อๆ
สบายดีเด้อพี่น้อง เออ อันขาไพ่เฮา มีแต่ขาหมอเข้าสาบาท
มันหมอเท่าใดเนาะไปซื้อเอานี่
กันหมอเข้าตายได้สบัดนี้
ซื้อแทนเขาเป็นเวทอีกแล้วเนาะ
อ้าวกำลังสิพาหลานสาวเขาในเมืองพี่น้องเลย
สองสาว
ก่อนสิข่าวในเมืองน่ะจะไปดูดวงก่อนพี่น้อง
สองสาว
จะมันระเบิดเถิดเทิงแล้ว
กับหลานสาวหนูน้อยหนูน้อยเจ้าสิไปเอาหยังเจ้านะไปซื้อหยัง ทางก็สิเปื้อนเพอฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ แต่ก็อยากให้เขาลงยุรถกันแล้วกัน <laughs> เอาไว้เด้อเฮ้ย
แม่
เอาสองหนุ่ม
เออไว้
เอาทุกคนก่อนก่อน
ไปนำ
ทางหน้าก็สิเป็นภายนอกว้าวคืออัดปากวะ <laughs> ถอดออกนี่กูเฮ้ยอยู่ในโหลดก็อาร์ตมาเดียวนี่นะ
ผู้บ่าว
เออ
เมาแอร์มาจังวะ
เฮ้ย ห้ามบริอันพาพี่ปากเลย
เอา
บอกก็เราว่าบริถือมันลงรถฮะดอกอยู่ในรถยังไง
บริถือกับสิได้ใส่
สวัสดีพี่น้อง
บากแมน
บริถือกับสิได้ใส่สันมือสองคุณนี่แหละ
บากโม่
เอาหมูไปหาเห็ด
บากโม่ไปหาเฮ็ดมาซะ
บ่าวญี่ปุ่นเขาไปหาเห็ดพี่น้อง เกาหลีเกาหลัง
เอ้ยคือสีแดงคือกันเนาะอ่างกับหลานอีร้อยคือใส่สีแดง อะไร
แดงในหนึ่ง แดงในหนึ่ง
ตอดมากพอสิบ่เห็นอ้าว หนูหน่อยไปใช้เหรอ
ไม่ง่ายกับที่บอก
มีไงวะ พอสิ้นมาเนี่ยสะ
ว่าชินมาแล้ว
เมื่อคืนนี่พี่ใหญ่ใจดีทางเยอะเงินมา ฝากมากเพราะว่าฝากสื่อพอบักเทน
โอ้ย อ่ะ
สื่อพอบักเทนเพราะว่ามาลงประเทศลาวเอา
แบบแนวใด
โอ้ยว่ะ จอดมาหลับก็ได้ฮะเราไปเอาเงินคืนเลย
หนูหลัด ตื่นเต้นอยู่ น่ะ
หนูรัด
มาจะเป็นจักมือเลยพี่น้องได้ใส่ แต่สูทเก่าเนาะอ้าวเพิ่นก็เลยสิพา ไป
สั่งมือว่านี่ให้ซื้อให้ซื้อโอ้ยไปเลือกเอาเองแล้ว มันสอบกับกูได้
ลงมาบ่ได้คิดว่าสิมานอนเด้ก็เลยบ่ได้ถือเสื้อผ้ามานำ ว่าสิพาไปตลาดนัดพัด ย้อนโควิดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
อิหยังเขาคือจอดใกล้กันให้บอก บอก อื จะมาก็มาขู่สะดอก
เสียเงินอีกแล้วเจ้าหลุดไง นั่งคุยกันทางทาง
อืม
น่ะอะไร สิบ่หิวข้าวบ่
อันรถจ้าเนี่ยก็หัว
ไปชื่ออันด
เอาแน่ดอกอันนี้ก็ได้
ี
ซื้ออันนี้ใช่
เพื่อนกูนี่ก็เคยลุยมากเลยนะ
โอ้ย
นี่ยังว่าใครแน่
วะ
เอาไปพุ่นกับค่ายอยู่ดอกค่ะ
แถวแถวสามแยกนี่เด้สามแยกนาจารนี่ เออยุงก็ขี่รถเป็นเนาะ
ตกมาเลยนะ อุ้ยน้อง
<laughs> ยุงก็ขี่รถเป็นพี่น้อง
ตบมันเดี๋ยวนี้
เรามันกินได้เลย มันบินหวนไปหวนมา มีความสุขเสยเลยเธอ
มันเย็น
มันหนาวที่มันสิตายที่เจ้า
<laughs> มันเย็นแอร์หนูหน่อย <laughs> ร้อยมันม่วนอยู่ ยุ่งม่วนปะ เหนื่อยใส่ใส่แขนยาวเนาะมันจะใส่ ไปจับเสือคือ มือไห่มือนานมา อร่อย
ที
ยังซื้อของมาแห่น่ะพอลูกโคกอีกบนมานะ
ต้องขายจาก
ยังไม่ได้ซื้อ
ซื้อก็ว่า
เบิ่งกันไปเรื่อยพี่น้อง
บอกขาดนี่แบบขันมาทั้งนั้น ซื้อของสลดเอาเลย
ทาง เขาอยู่ทางนี้บ่
ฝนก็มาตกอยู่น้องเราเขียนนะมันบ่ปลอดภัยไปได้นะถ้าแม่นฝนมาตกเมื่อคืนนี่นะโอเคอยู่ มันสิไปได้อยู่
มันก็แห้งเติบด้วยฝนตก
ไปทางไม่ไล่เหรอใช่
กระโปรงยัง สุดมามานะ
อืม
ให้แม่ไล่มาซื้อเอาเหอะ
จะโตมาละเอาเอา
ขับมาหอตลาดแล้วพี่น้องเว้ย
ต่อ
เอาผลเอาเงินให้ ไปซื้อเครื่องก่อนบัดนี้ สุด
แล้วก็สิเอาบ่
ซื้อซื้อเอาเงินให้ไปซื้อสูทให้หลานสาว มาบ่
แล้วเนาะ
พี่พี่พี่ไปพี่
ตอนนี้ ถ้านะลงทอง จักไป
น่าสุดมามานี่สิอึดหยัง
โอ้ยมัน มันหุ่นกระโปรงข้าวคุณ
กระโปรงยัง
นั่นนั่น นี่คืออะไรงาม ถูกงาม
ของไผเนี่ยนะ อันนั้นรอยไอ้สะนะ <laughs> เลือกไหมล่ะ
ข่อยสิอังเกิด
ตัวในเนี่ยมันสิใหญ่อยู่ตัวนอกนี่มันน้อย
ก็คือ
<laughs> เจ้าอย่ามั่วเลย <laughs> ตัวตัวในนั้นมันใหญ่อยู่ตัวใน เออใส่ได้อยู่ตัวใน
ได้
สูตรเท่าใดนะ
ร้อยเก้าบาท น้องได้เอาบอ
แล้วก็จะบ่
เอาคู่กันเลยเลยพอดีน้องไอ้ตัวนี้
ฮะ <laughs> อืมคือบ่ ตัวนั้นเด้สูตรเท่าใด
ตัวนี้อันสามร้อยแปดสิบคันเอาเขาก็ลดได้
สามร้อยแปดสิบพี่น้อง
โอ้งามได้ล่ะ
บ่น้อยติลอย
บ่น้อยพอดี เด้ล่ะ มันต่ำเราเลยสุด แล้วก็มีแบบเป็นส่งคาบาง ตัวนี้เป็นคากระโปรงคา
มักบ่ หึ
เป็นทรงบอย
อันนี้เด้ซะ
ร้อยห้าสิบบาท
หึ <laughs> หยังลูก ซื้อสูตรเอื้อยเด้อแม่น้องเจ้า สูตรเท่าใดก่อนเนี่ย
อันนี้ข่อยขายสามแปดตัวนี้ ก็
ป้าร้อยสามแปด
เอาสามหกก็ได้ งาม มันก็ไล่มันก็ถือตัวละร้อยกว่าบาทนึงเพราะว่ามันได้เบิดส่งเบิดเสื้อเด้
อืม สิเอาบ่
เอาตัวใดลูก
หึ ซื้ออันนี้ได้คือน้อยแท้
เป็นทรงของเพิ่นเป็นทรง L ร้อยอย่างนั้นแต่ว่าทรง L สูง สูงเรื่องเสือบุคอ มันเป็นทรงของมัน มันเป็นหมวกของมัน เฮ้ยเอาลูกเบิ่ง อืม นี่ ประมาณนี้ แบบผู้ใหญ่ฮะ
เอาบ่
เอาตัวใดเอาทรงบอยบ่หรือเอาตัวนี้ ตัวนี้เนาะน้องได้เอาบอ
สูตรอันนี้บ่เอาบ่ลอย
เอาน้ำแต่ร้อยหนึ่งตัว
เอาสูตรละร้อยนั่นนี่เนาะ
ตัวนี้ก็ร้อยหนึ่งคือการขายเลยขาย มือสองเนาะตัวนี้
น้องนำเดี๋ยวสิอันนั้นกัน
เล่นนี่ลูก อันนี้เอาน้ำแต่สองร้อย ขายสองร้อยกว่าบาท ตัวนี้ก็คือกัน
หึ
แล้วก็มีอันนี้ ร้อยห้าสิบบาท งามเลยนะผ่าก็ดี
มันเป็นตะโป่งได้มันบ่แม่นสง
เป็นกระโปรง
นี่บ่สง
นี่ตัวนี้ตัวนี้สามร้อยห้าสิบ อันแต่ว่า
ยังเด้สูตรอีร้อยก็ได้ ของอีร้อยสูตรหนึ่ง ใช่ เท่าไรก่อนนี่นะ
อันเขาเอาสามร้อยซาวมันก็ มันก็ถือตัวตัวร้อยกว่าบาทนึงมาได้
สามร้อยซาว อืม
เป็นสูทเอ มันก็คุ้มค่าได้มันได้ทั้งสอง แล้วก็ตัวนี้เป็นกระโปรงตัวนี้ก็สามร้อยคือกัน มันก็งาม
มีสอง
แยกตัวได้บ่ได้ติดกัน
อืม
ผาดไปพันหนึ่งพี่น้องเอ้ย จับลายดอก
ครับก็ได้ทอง
ได้ตัวเดียวนะ
ไปให้จับหัวลง
นี่ โอ้ย ตกเลยเด้
เอาจับตัวเดียวก็ได้
ตัวนี้
มาถ่ายอยู่รถบัดใส่หันหน้ามาดู โอ้ยพืชดีๆกันนะ อีน้อยนะบ่จักว่าทางหน้าทางหลัง เรียกมาบัดนี้ ได้ผู้จักสูตร
ได้หานะ
สองศูนย์
ปาต เอาใส่ทงไปทงมันโลดเอา
เอาเลย
เขาใส่หนู
ใส่เองใส่เอง
ใช่บ่ได้
ให้กระดาษใส่ให้ลูก เกิดเหตุกลางตลาด
คือจะก่อนแล้วยังก็ชี้ใส่
เอาเลยเกิดเหตุการณ์ตลาดโนมินิพลาด ดุ๊บไปเลย
บ่สิใส่ฮะ
ให้เอ้ยใส่ให้ลูก
นี่ได้สีม่วง
นั่งรถมามาซื้อแต่ยาสีฟันเท่านะ ได้แต่ยาสีฟันสองหลอด
เอาเหรอไปเสือบ่เป็น
กับปลาหมึกโลหนึ่งว่าสิซื้อข้าวปุ้นมาตำ
บ่มี
ผมอยากกิน
บ่มีข้าวปุ้น อยากกินข้าว ร้อยจื้ออยู่หม้องเอานั่ง
ลุง อยาก
เออลุงกินแล้วลุงก็ออกมาแล้ว ไปมาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจาก ปิดคลิปแล้วพี่น้อง แดดอันนี้ตอนนี้ก็อ้อหนาดิฉัน
จริงไม่น่าจะ
ไปตากแดดอัน เก็บหญ้าเมื่อวานโลหนาดำเลย เนาะ อาดำ ไปมา ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่ง ร้อย
เอาไปเฮ็ดหยังนะ
มาล่ามาล่า อ่ะขอบใจลุงใช่ไหม ขอบใจได้ลุงฮิปชีสุดให้
ขอบใจลุงที่เสียจุ
เอา ร้านสาววันนี้ขอบใจเอา
ขอบใจเด้อเอาที่ซื้อสุดไหน
ได้อ่านเอื้อนได้สามสุดพี่น้อง น้องได้สองพลาดบาทหนึ่ง <laughs> ดัก <laughs> ไปแล้วอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องสาวหล่านะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ